สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้า จตุพรฟันธงเศรษฐาไปไม่ถึงนายก เทียบเคสมิ่งขวัญ เชื่อบิ๊กป้อมคว้าชัย วันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา นายจตุพรพรหมพันธ์ คณะหลอมรวมประชาชน Facebook Live ประเทศไทยต้องมาก่อน ตอนไฟลามทุ่ง มีเนื้อหาในตอนหนึ่งว่า ตนเชื่อว่านายเศรษฐาทวีสิน แม้มีความมุ่งมั่นต้องการเป็นนายกอย่างเดียว แต่คงไม่ได้เป็น โดยมีบทเรียนคือนายมิ่งขวัญแสงสุวรรณเป็นอุทาหรณ์ นายจตุพรกล่าวว่านายเศรษฐามุ่งมั่นทางการเมืองในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเท่านั้น ซึ่งนายมิ่งขวัญเมื่อสมัยอยู่พรรคเพื่อไทย เคยแสดงความมั่นใจจะเป็นนายก เช่นกัน ซึ่งหลังจากพรรคพลังประชาชนถูกยุบแล้ว พรรคเพื่อไทยจึงเกิดขึ้น จากนั้นมีการหาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของพรรค เพื่อเตรียมความพร้อมกับการเลือกตั้งใหม่ในปี สองห้าห้าสี่ โดยในช่วงรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ พรรคเพื่อไทยเป็นฝ่ายค้าน นายมิ่งขวัญทำหน้าที่ดูแลสส มากกว่าเท่าตัวของจำนวนที่พรรคดูแลอยู่ นอกจากนี้ยังคาดกันว่า นายมิ่งขวัญจะเป็นตัวยืนอันดับหนึ่งของสสบัญชีรายชื่อพรรค ซึ่งหมายถึงจะได้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี และยิ่งกว่านั้น เมื่อมิ่งขวัญไปที่ไหน ก็เป็นที่รู้กันว่าพรรคจะส่งเป็นนายกคนต่อไป อย่างไรก็ตามพอถึงช่วงลงเลือกตั้งปี สองห้าห้าสี่ ก็ถูกหักไม่ได้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรค แม้นายมิ่งขวัญไม่ได้เป็นนายก แต่ยังไม่มีตำแหน่งรัฐมนตรีสักกระทรวงให้ด้วย ได้เป็นเพียงสสอย่างเดียว ได้แต่คุยแลกเปลี่ยนกัน บางวันพูดไปน้ำตาไหลไป บอกว่าเห็นใจผม และผมก็บอกว่าเห็นใจคุณมิ่งขวัญเหมือนกัน นายจตุพรกล่าวว่า ความจริงนายมิ่งขวัญมีศักยภาพ แต่ในสถานการณ์ที่ถูกทำลายจนแทบไม่เหลือซาก แม้ไปทำพรรคเล็ก พยายามรักษาจุดยืน แต่คนอื่นไม่รักษา เมื่อพยายามทำพรรคอีกก็ไม่รอด และหมดหนทางต้องไปกับผู้ชายอบอุ่นอย่างพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในปัจจุบัน ที่ผมยกตัวอย่างให้ฟัง เพราะคุณมิ่งขวัญเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง อีกทั้งลงทุนยืนหยัดยาวนานมากกว่านายเศรษฐา ซึ่งเข้าพรรคมาไม่กี่วันเอง แต่คุณมิ่งขวัญ มีความสามารถทั้งเรื่องการพูด การอธิบาย แล้วลงทุนด้วย ท้ายที่สุดถูกหักชนิดไม่เหลือเยื่อใยใด ความคืบหน้าล่าสุด น้องแรมโบ้อีสาน โต้เด็กเพื่อไทย ยันนายกเข้าพรรค ลาราชการถูกต้อง นายชนะศักดิ์ อัฏฐาวงศ์ที่ปรึกษารัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงนางสาวตรีชฎา ศรีธาดา รองโฆษกพรรคเพื่อไทยเรียกร้องให้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ตรวจสอบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ลาไปร่วมงานพรรครวมไทยสร้างชาติและอนุมัติงบประมาณเพื่อประโยชน์ทางการเมืองว่าการที่นายกลาราชการเพื่อไปทำกิจกรรมทางการเมืองก็เป็นสิทธิสามารถทำได้และทำถูกต้องตามระเบียบที่ผ่านมาหลายพรรคการเมืองก็ดำเนินการเช่นนี้เช่นเดียวกันส่วนที่ครม.จะอนุมัติงบประมาณในช่วงนี้ถือว่าทำได้เช่นกันตามระเบียบซึ่งการที่จะอนุมัติงบประมาณใดๆจะต้องได้รับความเห็นชอบจากรัฐมนตรีที่ประชุมครม.และต้องพิจารณาอย่างรอบคอบอยู่แล้ว และทำเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเพราะความเดือดร้อนของประชาชนรอไม่ได้พรรคเพื่อไทยก็เคยเป็นรัฐบาลมาแล้วแต่เหตุใดสมาชิกพรรคถึงทำเป็นไม่รู้ว่าการอนุมัติงบประมาณใดๆสามารถทำได้และก็เพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติ และประชาชนทั้งนั้นหรือว่าฝ่ายค้านไม่เคยเห็นใจประชาชนเลยเอาแต่ประโยชน์ตัวเองนอกจากนี้การอนุมัติงบประมาณต่างๆไม่ใช่มาทำในช่วงใกล้เลือกตั้งเท่านั้นซึ่งที่ผ่านมานายกก็มีการอนุมัติในที่ประชุมครม.มาโดยตลอดต่อเนื่อง ดังนั้นขออย่านำมาเป็นประเด็นทางการเมืองเพื่อที่จะหวังผลประโยชน์ของพรรคตัวเองขอให้เล่นการเมืองอย่างสร้างสรรค์ ความคืบหน้าล่าสุดตรวจสอบเข้มจตุพรเตือนอุ๊งอิ๊งตั้งเศรษฐาเป็นที่ปรึกษาระวังเจ๊งตามยิ่งลักษณ์แฉหนึ่งในสามกุนซือใหญ่ ไม่ใช่คนใหม่ที่ไหน จตุพรเตือนอุ๊งอิ๊งตั้งเศรษฐาเป็นที่ปรึกษาระวังเจ๊งเหมือนยิ่งลักษณ์ระบุเคยนั่งกุนซือใหญ่หนึ่งในสามรวมทักษิณประยุทธ์ชี้เพื่อไทยนั้น ถ้าอยากเป็นรัฐบาลต้องจับมือประวิตร เข้าทางเกมสำรองสามปอน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง นายจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน Facebook Live ประเทศไทยต้องมาก่อนตอนเปิดตัวจริงหรือ โดยกล่าวถึงการเปิดตัวของนายเศรษฐาทวีสินนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ของประเทศ ถูกแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย แต่แบ่งรับแบ่งสู้กับงานการเมืองในอนาคตจะเป็นแคนดิเดตนายกกับพรรคเพื่อไทยหรือไม่พร้อมตำหนิไม่กล้าแสดงภาวะผู้นำตอบโต้ข้อกล่าวหาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายจตุพรกล่าวว่ากรณีของนายเศรษฐาเปิดตัวก็ต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์ตรวจสอบเข้มข้นซึ่งไม่ยกเว้นกระทั่งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจากพลังประชารัฐนายอนุทินชาญวีรกูลจากพรรคภูมิใจไทยและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจากรวมไทยสร้างชาติ ก็ต้องตรวจสอบภาวะผู้นำที่จะนำพาความหวังของประชาชนเช่นกันและความเป็นผู้นำต้องอดทนในการชี้แจงอย่างไรก็ตามเมื่อนายเศรษฐาเปิดตัวถูกพลเอกประยุทธ์วิจารณ์หนัก ในด้านความเก่งทำอะไรมากลับไม่ตอบให้ตรงและชัดเจนเพื่อแสดงถึงภาวะผู้นำแต่ไปยกย่องให้พลเอกประยุทธ์มีวุฒิภาวะที่เหนือกว่าแล้วหลีกเลี่ยงข้อความอันเป็นสาระสำคัญที่ว่าเศรษฐกิจประเทศไม่ใช่ธุรกิจของครอบครัวใดครอบครัวหนึ่ง สิ่งน่าสนใจนายจตุพรเห็นว่าเมื่อนายเศรษฐาถูกคาดหมายจะมาเป็นผู้นำประเทศ ก็ต้องตอบข้อครหาเชิงกล่าวหาของพลเอกประยุทธ์ไม่ใช่มาแสดงมารยาททางสังคมต้องเชื่อฟังคนแก่กว่าซึ่งประชาชนไม่ได้ประโยชน์อะไรกับความคาดหวังในภาวะผู้นำของประเทศเช่นนี้ ความคืบหน้าล่าสุดณัฐวุฒิฝากถึงประยุทธ์ขอให้หายไวๆแย้มมันเป็นลาง ต้องเรียกผู้นำรัฐบวม สี่มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายณัฐวุฒิใสยเกื้อ ผอ.ครอบครัวเพื่อไทยปราศัยว่าเมื่อตอนบ่ายได้ยินข่าวว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีไปหาหมออยู่ๆมือบวม มือข้างขวาบวมเอาบวมเอา หมอตรวจพบว่ามีความผิดปกติคนปกติน่ะมือไม่ได้บวมกันง่ายๆหากมือบวมแบบนี้ปกติน่ะสามารถรักษาได้แต่มันเป็นลางแพทองธารอุ้มท้องเจ็ดเดือนกว่า เดินฉับๆขึ้นบันไดเวทีพูดฉะฉาน พลเอกประยุทธ์ชายชาติทหารอยู่ดีๆน่ะมือบวมซะได้ เมื่อวานนี้สามมีนาคมพลเอกประยุทธ์ได้ไปอยุธยาชักดาบและดาบหล่น เห็นไหมว่ามันเป็นลางบอกเหตุแต่ตนไม่ได้มีความรู้สึกอะไรกับการอาการเจ็บป่วยของพลเอกประยุทธ์ก็ขอให้ท่านหายเร็วๆการที่มือบวมเช่นนี้จะเรียกว่าผู้นำรัฐบาลไม่ได้อีกแล้วแบบนี้ต้องเรียกว่าผู้นำรัฐบวม ตนว่าบางทีน่ะ โรคภัยไข้เจ็บที่มารุมบางทีมันเป็นการแก้แค้น ข่าวเขาว่ามันบวมมือขวา ก็มือขวานี่แหละเซ็นกฎหมายนิรโทษกรรมตัวเอง มือนี่ไงที่เซ็นตั้งสวสองร้อยห้าสิบคนและมือนี่ไงที่เซ็นตั้งตนเองเป็นหัวหน้าคณะปฏิวัติดังนั้น พี่น้องไม่ต้องกลัวมือบวมแต่ต้องรวมมือกัน ไปกาพรรคเพื่อไทยเพื่อแลนสไลด์ให้พลเอกประยุทธ์กลับบ้าน นายณัฐวุฒิกล่าวด้วยว่า โคราชมีการประกอบทีมกันชุดใหญ่ คือการจับมือรวมพลังสำคัญ คือพรรคเพื่อไทยนำโดยแม่ทัพประเสริฐจันทรรวงทอง เสริมด้วยทีมจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา และสื่อมวลชน เขารายงานข่าวว่าโคราช สิบหก เขตแน่ เป็นการจับมือครั้งแรกระหว่างพรรคเพื่อไทยกับคณะโรงแป้งมัน ไม่ใช่ มันคือแป้งคนละคนกัน การเลือกตั้งครั้งนี้ถ้าเพื่อไทยไม่แลนสไลด์ พลเอกประยุทธ์ พลเอกประวิตร และพรรคร่วมรัฐบาลจะใช้เสียง สว สองร้อยห้าสิบ คน ตั้งพลเอกประยุทธ์เป็นนายก และเอาเก้าอี้นายก ตกงูเห่าจากพรรคการเมืองต่างๆ แต่หากพรรคเพื่อไทยแลนสไลด์ จะจัดตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยแก้ปัญหาให้ประชาชน ฝ่ายเขาทำทุกอย่าง ทำทุกทางเพื่อไม่ให้เพื่อไทยได้เกินครึ่ง ความชอบธรรมที่จะให้สวโหวตนายกก็จะหมดไป เพื่อจะได้พลเอกประยุทธ์ได้เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย แพ้พรรคเพื่อไทยพรรคเดียว ถ้าจะไล่พลเอกประยุทธ์และพวกกลับบ้าน มีทางเดียวเข้าคูหากาเพื่อไทย ทั้งคนทั้งพรรค ยกจังหวัด ยกประเทศ และพี่น้องอย่าไปนึกว่าเขาโกรธกันจริง อย่าไปเข้าใจว่าระหว่างพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตร ผีไม่เผา เงาไม่เหยียบ เพราะดูลีลาแล้ว เขาเกื้อหนุนกันอยู่ และถ้าพลเอกประวิตรจะแสดงความจริงใจ ไม่ต้องมาเขียนจดหมาย ให้ไปชวนน้องสองปอและกลับบ้านด้วยกัน